ไปคุณทองใบค่ะจากกาญจนบุรีสวัสดีค่ะคุณทองใบค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณทองใบคุณทองใบอายุ
ครับ
ถามเรื่องใดครับเนี่ย
เท่าไหร่คะ
ตอนนี้อายุ74แล้วครับ
จ้า
ถามเรื่องอะไรครับ
เรื่องไอ้ผมค้าขายอยู่ที่บ้านตอนนี้ว่าทำมาทุกปีค้าขายมา10 กว่าปีแล้วตอนนี้ผมไปต่อไอ้กรมประชามิตรน่ะ ผมจะไปทำต่อมัน
ค่ะ
ค่าต้องตี63ตอนนี้ผมไปต่อนี่เขาบอกต่อไม่ได้ เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้
พี่ เดี๋ยวพี่ทองใบพี่ขายอะไรอ่ะ
ฮะ
ขายอะไรอ่ะ
ใช้โทรศัพท์ปะเหรอ
พี่ขายอะไรเนี่ยที่บอกว่า
อ๋อค่ายของชำนะค่ายเหล้าค่ายบุหรี่อย่างเงี้ย
อ๋อ
อืมร้านขายของชำ
ก็ ขายเปิดอยู่ที่บ้านเดี๋ยวนะพี่ทองใบฟังก่อนนะ
ที่เข้า ครับ ครับครับ
ทีมงานอยู่พี่อยู่อำเภออะไร
อำเภอท่ามะกาครับ
ทีมงานต่อสรรพสามิตอำเภอท่ามะกาให้ด้วยนะ
อืม
ต่อด้วยนะต่อด้วยนะ นิกนะ เดี๋ยวทีมงานต่อนะ พี่เป็นชาวบ้านเปิดร้านขายของชำนะครับมีกะปิน้ำปลาเหล้าเบียร์ก็ขายใช่ไหม
ใช่ใช่ ไอ้พวกนั้นใช่ไอ้พวกนั้นต่อหมดแล้วก็เลือดแต่เหล้ากับไอ้บุหรี่ก็ไปต่อแล้ว
ซึ่ง นี่แหละ ที่กำลังจะพูดนะพี่ต้องไปฟังนิดหนึ่งนะผมจะสรุปให้
อืม ค่ะ
ครับครับ
มันสั้นลงนะ
ครับครับครับ
เพราะการขายเหล้าขายเบียร์ขายบุหรี่เนี่ยพวกนี้มันต้องขอมีใบอนุญาตขายถูกไหม
ครับครับครับ
ทีนี้พอมีใบอนุญาตขายเนี่ยพี่ไปขออนุญาตเขาไหม
ข้อแล้วครับข้อทุกปีเลยครับ
ขอทุกปีแล้วปีนี้มีปัญหายังไงครับพี่
ครับ ก็ไปต่อไงมันขาดปี63มันต้องกระค่ายมาปี63เนี่ยมันขาดต้องไม่ถึง3 ปีแล้วนี้ผมไปต่อเขาบอกว่าต่อไม่ได้
อืม
แค่
ค่ะ
ต่อไม่ได้
เหล้ากับไอ้เหล้ากันแหละเหล้าอย่างเดียว
ต่อไม่ได้ต่อไม่ได้แล้วเขาแนะนำว่าทำยังไงไหมครับถ้าต่อไม่ได้
ครับ ครับ ครับครับผมก็ เขาก็บอกว่า
เขาแนะนำไหมว่าถ้าต่อไม่ได้ทำไง
เขาก็ไม่ได้ทำไงเขาบอกค่ายของเก่าให้หมดก่อนแล้วก็พอหมดแล้วก็ค่ายไม่ได้เขาว่างั้น
เอา แล้วคนจะทำ
พอหมด
อืม
มาค้าขายแล้วสรรพสามิตมันยังไงอะแปลกๆอยู่เหมือนกันนะ
คือผมก็ไม่รู้ที่เข้าไปที่
คือมันมีช่วงรอยต่อใช่ไหมคะ
กรมประชามิตรมันอยู่ที่อำเภอท่าม่วง
เดี๋ยวคุณเกษมต่อเกษตรอำเภอไม่ใช่ดิสรรพสามิตอำเภอ
สรรพสามิตอืมท่า
อำเภอ
ท่ามะกา
มะกา
ท่าม่วงครับ
เอาคุณบอกท่ามะกาเมื่อกี้ย้ายอำเภอแล้วเหรอ
ไม่บ้านผมอยู่ท่ามะกาแต่ว่ากรมประชามิตรมันอยู่อำเภอท่าม่วงครับ
เอา
อ๋อ
ตกลงติดต่อที่ไหนเนี่ยเอาท่าม่วงนะท่าม่วงนะ
ท่าม่วงครับกรมประชามิตรอยู่ท่าม่วงครับ
อยากรู้เหมือนกัน
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะ
ว่าทำไมเขาจะขายแล้วเขาบอกว่าไม่ได้ต่อเพราะงั้น แล้วก็ไม่ต่อใบอนุญาตให้เขาไม่ต่อ
อืม
คือ
คือมันต้องดูกรอบเวลาใช่ไหม
มันเป็นวิธีคิดอ่ะผมรู้แล้วมันเป็นวิธีคิดอ่ะคือจะให้เขาขายเถื่อนใช่ไหม
ไม่เถื่อนครับ
ถ้าขายเถื่อนเขาก็ไม่ได้เสียภาษีชาวบ้านเขาจะหยุดขายไหมเขาก็ไม่หยุดนะ
เออนั่นน่ะสิคะ
คุณก็ต้องตอบเขาสิว่าเขาควรจะต้องทำยังไง
ไม่ได้หยุดนะผม
ใช่ใช่
แต่ไม่ใช่บอกว่าไปต่อแล้วไม่ต่อเขาบอกว่าคุณไม่ได้ต่อมา2 ปี 3 ปี
อาจจะต้องให้เหตุผลไหมคะว่าเพราะอะไรเนาะเพราะว่าคุณพี่บอกว่าขาดไปตอนปี63แต่ควรจะบอกเหตุผลคุณพี่มาเนาะอย่างคุณพี่ทองใบก็งง
มันต้องมีเหตุผลนะ ใครอยู่สรรพสามิตช่วยตอบหน่อยครับช่วยให้คำแนะนำรายการมาหน่อยได้ไหมเข้ามาทาง
ผมก็ต่อเลย
Facebook ก็ได้ครับช่วยเข้ามาทางไลฟ์สดเนี่ยนะขอความรู้หน่อยนะ
เออค่ะ สรรพสามิตอันนี้นี่คือมีปัญหาเฉพาะเรื่องของเหล้าบุหรี่ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือการขายเหล้าบุหรี่เบียร์พวกนี้มันจะต้องมีใบอนุญาต
บุหรี่ ผมต่อแล้วบุหรี่ครับวันนั้นไปผมก็ต่อบุหรี่
อืมค่ะ
เอ๊ะพี่ทองใบ
ครับ
ใบอนุญาตปีหนึ่งกี่บาทอ่ะ
มันไอ้นั่นอ่ะ200มั้ง200ปีละ200เฉพาะเหล้านะ
ปีละ 200
ปีละ 200
เหล้า เฉพาะเหล้าอย่างเดียว
ค่ะ
แล้วถ้าบุหรี่อ่ะ
อย่างอื่นผมค่ายหมดแล้วอย่างอื่นผมค่ายหมดแล้วผมต่อหมดไอ้กรรมกรผมก็ต่อหมดแล้วไอ้ตรงนั้นอ่ะเหลือแต่เหล้ากับเหล้าเครื่องดื่มมันแหละเหล้ากับเบียร์แค่นั้นแหละที่มาให้ต่อ
อืม ค่ะ
เขาไม่ต่อให้
ครับทำไม่ต่อให้
พี่ไปต่อแล้วเขาไม่ต่อให้ให้เหตุผล
อืม
ครับครับ
ว่าไปขายของเก่าให้หมดก่อนแล้วไม่ต่อแล้วอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้เราก็ไม่รู้แล้วถ้าไม่ต่อแล้วก็รับไม่ได้ภาษีเลย
นั่นน่ะสิคะ
ของใบเก่าก็มีใบเก่าที่ต่ำมาปี62ครับผมต่อเลยแต่ปี63ผมไม่ได้ไปต่อไง
แล้วถ้าขายโดยไม่มีใบอนุญาตถูกจับไหม
ไม่รู้ผมจะจับปฏิเพราะมันไม่มีใบอนุญาตอ่ะ
<laughs> ต้องถูกจับนะเพราะว่าขายของพวกนี้ต้องมีใบอนุญาต
แล้วตอนนี้ของเก่าหมดหรือยังคะต้องถามว่าของเก่าหมดหรือยังเนาะเออเจ้าหน้าที่ก็ให้เหตุผลมาแบบนั้นอืมขอบคุณคุณพี่ที่ตั้งคำถาม
ยังครับยัง ไม่หมด ยังไม่หมด
อ้าวพี่ทองใบรอสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยว
มาเนาะพี่หนอมเนาะ อ่าขอบคุณค่ะ
ครับ
รอก่อนนะเดี๋ยวทีมงานเราติดต่อทาง
สรรพสามิต
สรรพสามิตท่าม่วงก่อนนะอำเภอ
ค่ะ
ครับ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 
ท่าม่วงนะ ชาวบ้านก็อยากฟังแล้วก็แปลกๆอยู่เหมือนกันนะใครพอมีความ
ใช่
ครับ
รู้ข้อมูลไม่ดูข้อมูลจากไลฟ์สดด้วยนะ
ได้ค่ะ
โอเคครับพี่ทองใบครับสวัสดีครับเดี๋ยว
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
ตามเรื่องให้
ครับสวัสดีครับทนายทั้งคู่สวัสดีครับ
ะ